แจ๋วใช่ไหมล่ะไงโอ้ฆ่าได้อีกแล้วฆ่าได้อีกแล้ว โอเคก็สวัสดีกับท่านผู้ชมหลายๆท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการของเรา Cast Gaming นะครับผมโอ๊กเองนะครับซึ่งในวันนี้ครับผมได้มา cast เกม Slither dot io อืมไม่ใช่สิ Slider เออ Slider ซึ่งชื่อเกมนี้ครับไม่ได้ชื่อเกมว่า Slither อย่างที่เรารู้จักกันมันชื่อเกมว่า Slider dot io นั่นเองครับโอเคซึ่ง skin ในวันนี้ที่เราจะมาใช้กันเราเราใช้เป็น skin นี้ครับนี่ล็อกสุดๆ skin นี้เฮ้ยมันจะมีตัวใหญ่ตัวไหนให้เราได้แดกมั่งโอ้โอ้ โอ้เอออุตส่าห์ฆ่าตัวใหญ่ได้แล้วแท้ๆไงโอ้แจ๋วใช่ไหมล่ะไงโอ้ฆ่าได้อีกแล้วฆ่าได้อีกแล้ว ล็อกโว้ยแล้วสำหรับภารกิจในวันนี้ของเรานั่นก็คือการที่เราจะต้องมาเป็นที่หนึ่งกันให้ได้เอ่อโอเคงั้นเดี๋ยวจะโอ้ก่อนอื่น
Smoke weed every day.
เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะเราจะตายกันซะแล้วสินี่ฮะโอ้โหเหี้ยจริงๆเลยพวกมึงเลยเจ็ดเปิดจะไม่ยอมเสียตัวนี้ไปหลังจากที่เราเสียอะไรไปหลายๆอย่างเราก็จะไม่ยอมเสียอะไรอีกแล้วโอเคครับผมตอนนี้เราก็จะทำการม้วนล้อมรอบไปเรียบร้อยแล้วนะครับอ๋อเออแจ๋ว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 ได้กินเยอะอยู่ได้กินเยอะอยู่นะฮะโอ้โหมาปุ๊บนี่อยู่อันดับที่สิบเจ็ดกันเลยทีเดียวฮ่าฮ่าเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะเดี๋ยวก่อนไอ้หนอนในวงอีเอาล่ะเราได้เวลามาม้วนรัดกันแน่นๆซะแล้วแน่นแขวนย่อท้อต่ออุปสรรค <laughs> เอาละหลังจากนี้เราจะต้องติดอันดับที่หนึ่งให้ได้เลยเราจะไม่ยอมตายด้วยไอ้พวกตัวเนี่ยเนี่ยอย่าเป็นกันเว้ยตายตายซะมึงเอ้ยอืม เฮ้ออ๋ออ๋อตอนนี้เรากลายเป็นผู้คุมโรค หรือยัง ตอนนี้เราก็อยู่อันดับที่แปดกันแล้วนะครับผม โอเคครับ <coughs> จะหมุนไปไหน เฮ้ย เราต้องทำการเป็น skin ครับ skin ไม่นำโชคครับนี่ครับ วันนี้